สวัสดีค่ะ ต่อจากบทเรียนที่1นะคะ ในบทเรียนที่2เกี่ยวกับ minor scale เป็น A minor scale นะคะ ก็อิงจาก C major scale ทั้งคอร์ดจากบทเรียนที่แล้วนะคะ minor scale A minor scale จะมีทางเดินเหมือนกับ C major scale ทั้งคอร์ด เพียงแต่ว่าเราต้องจัดรูปแบบการวางนิ้วหรือว่าการลงนิ้วในแต่ละตัวโน้ตนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เล่นในตอนต้นนะคะ ปกติเราเล่น C major ก็ในช่วงของกลางคอร์ดช่วงเฟสที่5ถึงช่วงเฟสที่5นะคะ เราจะเล่นเริ่มจากตัว C ก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น A minor scale เราก็จะเริ่มที่ A ก็คือเพิ่มไปอีก2เสียงลดไปอีก2เสียงแต่ว่าเราก็จะไม่จบที่ C จบที่ A root อยู่ที่2อยู่ที่เฟสที่5สาย6กับสาย1นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นในชุดบนยังไงสายเปล่าของสายที่5มันจะให้เสียงโน้ต A อยู่แล้ว เราก็เล่นเหมือนทางเดิมนะคะสังเกตไหมว่าก็จะเหมือนกับ C major คราวที่แล้วเพียงแต่ว่าเราเริ่มโน้ต root ตัวแรกในสเกลที่เล่นเราเล่น A เราก็ไล่ไปตามทางเดิมนะคะ ลองฝึกดูนะคะพอดีว่าช่วงที่ผ่านมาหลังจากคลิปที่แล้วผ่านมาเนี่ยนะคะมีหลายคนถามว่าพี่เวลาพี่ดีดขึ้นลงขึ้นลงเวลาข้ามสายด้วยหรือเปล่าหรือว่าพี่ดีดลงอย่างเดียวตรงนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับการออกแบบแพทเทิร์นเรื่องการวางนิ้วแล้วก็การดีดมือขวาขึ้นลงขึ้นลง หลักการมันก็มีดังนี้นะคะ อย่างตัวอย่างว่าเราเล่นสายลองไปที่ C major นะคะที่ช่วยดูเราเล่นสาย5 2ตัวโน้ตใช่ไหมคะ เราก็อาจจะดีดขึ้น แล้วก็ดีดลง แล้วก็ลงสายต่อไปได้เลย โดยมือขวาเราก็ใช้สันมือในการคุม ไม่ใช่สันมือนะคะ ตรง เขา <laughs> เรียกว่าจมูกนิ้วโป้งนะคะ คุมสายที่ดีดไปแล้วนะคะ ส่วนนิ้วชี้แล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยก็คุมสายที่ยังไม่ได้ดีดแล้วก็กดสายที่กำลังจะดีด นะคะ หลักการก็มีประมาณนี้นะคะ มาลองดูใหม่ว่าที่เล่น มันมีแพทเทิร์นยังไง แต่ว่ามันไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่ว่าเราออกแบบยังไง แต่หลักการก็มี อยู่ว่า พยายามให้สั้นที่สุด ระยะสั้นที่สุด นะคะ ลงก็ตามน้ำที่สุด คือลื่นที่สุด ไหลลื่นช่วงสั้น นะคะ โอเค ไหลลื่นช่วงสั้นนะคะ ดีดขึ้นนะคะ ลง ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง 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 แต่ถ้าดีดขึ้น เราขาขึ้นเราก็อาจจะดีดแบบนี้ได้เหมือนกัน ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ขึ้น เหมือนกันใช่ไหมคะ โอเค ส่วนถ้าแบบเป็น A minor เราก็ โอเค เราก็มี3ตัวโน้ต ลง ขึ้นลง แล้วก็ลง แล้วก็ลง เราก็จะลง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  ถ้าขึ้นก็ขึ้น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  หมายถึงว่าโน้ตตัวสุดท้าย ของสายนั้นที่เราเล่น ถ้าเราเป็นขาลงเราก็ลงเป็นขาขึ้นเราก็ ขึ้น เราก็คำนวณว่าเฮ้ยจากนี้จะเป็นยังไงไง หรืออาจจะเป็นลงลงลงก็ได้ว่าอย่างเช่น ช่วงเนี้ย สายที่3 C C D เราเล่นแค่2ตัวโน้ต แต่จากนี้มามันลงใช่ไหมคะ อันนี้มันขึ้น แล้วก็กลายเป็นขึ้น แล้วเรากดลงตรงนี้ทันที เราอาจจะไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ลงตรงนี้ที เพื่อให้เกิดความไหลลื่นไม่ขัดนะคะ ก็ลองฝึกดูนะคะ อยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหน ที่สำคัญคือ ช่วงมือขวาเนี่ย ช่วงสั้น อย่ายกเยอะ ถ้าเรายกเยอะเราก็จะ ลงจังหวะ ไม่ตรง มันก็จะทำให้ช่วงห่าง จังหวะของตัวโน้ตเนี่ย มันก็ ไม่เท่ากันได้ค่ะ ถ้ายิ่งสั้นเราก็จะคุมได้ง่ายขึ้น โอเคนะคะ ลองฝึกดู สวัสดีค่ะ